สวัสดีครับอยู่กับผม guynawapon ครับคลิปนี้ฮะเราจะมาพูดถึงฮะหกนักเตะฮะที่เหมาะสมจะเป็นกัปตันทีม ManchesterUnited ครับผมหากบรูโน่แฟร์นันเดสฮะโดนปลดออกจากการเป็นกัปตันทีมของปีศาจแดงครับผมโดย คลิปนี้ฮะต้องขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสปอร์ตฮะที่นำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้ผมอ่านและเล่าให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันครับผมโดยต้องบอกว่าหลังจบเกมศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครับผมที่แมนยูแพ้ไปแบบเละเทะฮะซึ่งเอาจริงๆแล้วสกอร์ สามศูนย์ เจอกับแมนซิตี้ถามว่าแปลกไหมที่แพ้มันไม่ได้แปลกฮะแต่มันแปลกที่แผนการเล่นรูปแบบต่างๆซึ่งไม่สามารถสู้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยครับผมทั้งๆที่จริงๆแล้วมันควรเป็นทีมในระดับเดียวกันใกล้เคียงกันทั้งนักเตะทั้งอะไรหลายอย่างครับผมแต่ว่าระบบการเล่นของเทนฮากก็ ไม่สามารถที่จะ ทำให้ทีมเหนือกว่าหรือสู้ได้ดีกว่านี้ครับผมซึ่งหลายๆเรื่องก็อย่างที่ทุกคนทราบๆกันครับผมโดยเฉพาะที่หลายๆคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคุณสมบัติของบรูโน่แฟร์นันเดสครับผมกับการเป็นกัปตันทีมของปีศาจแดงว่าเขาไม่เหมาะครับผมที่จะ เป็นกัปตันทีมปีศาจแดงต่อไปรวมถึงเรียกร้องให้เทนฮากฮะลิบปอกแขนกัปตันทีมจากบรูโน่แฟร์นันเดสออกทันทีครับผมซึ่งในวันนี้เราจะมาดูกันว่าหกคนฮะ ถ้าจะมาเป็นกัปตันทีมแทนบรูโน่แฟร์นันเดสจะมีใครกันบ้างฮะแล้วเพื่อนๆคิดว่าทั้งหกคนนี้ เหมาะสมหรือเปล่าฮะและใครควรจะได้เป็นกัปตันทีมคนต่อไปหากไม่ใช่บรูโน่แฟร์นันเดสครับผมโดยไปที่คนแรกครับผมนั่นก็คือลุคชอฮะหากจะมองหาผู้เล่นที่อยู่กับสโมสรมาอย่างยาวนานก็คงต้องเป็นลุคชอนี่แหละครับผมซึ่งต้องบอกว่าเขาย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อเก้าปีก่อนฮะปัจจุบันถ้าหากมีปัญหาบาดเจ็บเขาก็คือผู้เล่นตัวหลักของทีมเช่นกันฮะมาถึงคนที่สองฮะเป็นลิซันโดมาติเนสฮะต้องบอกว่ามาติเนสฮะวัย ยี่สิบห้า ปีมีสไตล์การเล่นที่แบบดุดันฮะและพร้อมที่จะเข้าปะทะกับคู่แข่งแบบไม่กลัวเจ็บนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เขากลายเป็นแข้งขวัญใจคนใหม่ของปีศาจแดงอย่างรวดเร็วฮะอย่างไรก็ตามฮะมาติเนสรับบาดเจ็บอย่างหนักฮะจนต้องเข้ารับการผ่าตัดเป็นหนที่สองครับผมเกี่ยวกับกระดูกเท้าแตกครับผมนั่นจึงทำให้เขาฮะพลาดช่วย ManchesterUnited แน่นอนแล้วตลอดปี สองพันยี่สิบสาม นี้ครับผมทำให้แนวรับแมนยูตอนนี้เรียกได้ว่าว้าวุ่นกันไปเลยทีเดียวฮะมาถึงนักเตะรายที่สามฮะเป็น Casimiro ฮะต้องบอกว่า Casimiro ฮะคือกัปตันทีมคนปัจจุบันของทีมชาติบราซิลฮะด้วยเหตุนี้ครับผมเขาจึงดูเหมือนจะมีความเหมาะสมที่จะก้าวมาเป็นกัปตันทีมของปีศาจแดง ManchesterUnited ฮะแต่ก็น่าเสียดายฮะที่เทนฮากฮะดันเลือกบรูโน่แฟร์นันเดสฮะเป็นกัปตันทีมขึ้นมาแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์นะในเวลานั้นครับผมแต่อย่างไรก็ตามฮะถ้าจะปลดบรูโน่ไปจริงๆการที่จะเอา Casimiro ขึ้นมาเป็นกัปตันคนแรกของปีศาจแดงครับผมก็ไม่น่าเกลียดมากด้วยคุณสมบัติต่างๆครับ Casimiro ผมคิดว่ามีพอมาถึงนักเตะคนที่สี่ฮะสกอต McTominay ฮะต้องบอกว่าชื่อนี้หลายคนจะมองว่ามันถึงเวลาแล้วเหรอที่ McTominay จะได้เป็นกัปตันทีมปีศาจแดง เอาจริงๆมันก็ ดูจะยังไม่ค่อยถึงเวลาที่จะเป็น McTominay ฮะในรายชื่อนี้ฮะแต่ว่าด้วยความมุ่งมั่นด้วยความรักยูไนเต็ดอย่างแท้จริงรวมถึงความจงรักภักดีที่เขามีต่อสโมสรอย่าง ManchesterUnited ก็ต้องถือว่าถ้าจะให้เขาเป็นกัปตันทีมนำทัพปีศาจแดงก็อาจจะไม่ได้น่าเกลียดอะไรครับผมเพราะว่า ใจมาฮะทุ่มเทรักสโมสรแต่ถ้าเทนฮากเลือก McTominay ไปกัปตันทีมจริงๆฮะก็ต้องมาดูกันว่าตัวเขาเองนั้นได้ลงเป็นตัวจริงอย่างสม่ำเสมอหรือยังครับผมเพราะว่าการที่จะเป็นกัปตันทีมตัวหลักคนแรกนั้นการลงสนามอย่างต่อเนื่องเป็นตัวจริงสำคัญมากครับผมดังนั้นหาก McTominay จะสวมปลอกแขนกัปตันทีมจริงๆสิ่งที่ชัดเจนที่สุดฮะคือเขาจะต้องลงเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงหลายๆเดือนต่อจากนี้นะครับผมมาถึงคนที่ห้าฮะมาคัส แรชฟอร์ดฮะอีกหนึ่งนักเตะลูกหม้อของปีศาจแดงครับผมซึ่งเขาก็มักจะแสดงบทบาทความเป็นผู้นำในทั้งในสนามและนอกสนามครับผมเชื่อว่าถ้ามาคัส แรชฟอร์ดเป็นกัปตันทีมคนต่อไปจริงๆแฟนๆปีศาจแดงก็คงจะแฮปปี้หากจะได้ผู้เล่นที่เป็นสายเลือดของยูไนเต็ดแท้ๆคนนี้ครับผมแต่อย่างไรก็ตามฮะต้องบอกว่ามาคัส แรชฟอร์ดในช่วงนี้ฮะก็คงจะคล้ายๆกับ Casimiro ฮะที่ฟอร์มการเล่นตอนนี้เรียกว่า drop ลงมากเลยครับผมโดยเขาซัดไปแค่ประตูเดียวจากการลงสนาม สิบสาม เกมในฤดูกาลนี้ครับผมมาถึงนักเตะคนสุดท้ายคือลาฟาเอล วารานฮะต้องบอกว่าปราการหลังรายนี้ฮะคู่ควรอย่างยิ่งกับการเป็นแคนดิเดตกัปตันทีมคนต่อไปของแมนยูครับผมเพราะว่าวารานถือว่าเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างมากฮะรวมถึงความสำเร็จต่างๆฉะนั้นการที่จะได้เขามาเป็นผู้นำย่อมมีประโยชน์กับทีมอยู่แล้วครับผมเพราะฉะนั้นฮะการที่วารานจะสวมปลอกแขนกัปตันทีมปีศาจแดงครับเขาก็ต้องแก้ปัญหาเดียวตอนนี้ที่เขาเจออยู่ฮะก็คือปัญหาสภาพความฟิตของร่างกายฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นปัญหาหลักของวารานเลยฮะช่วงนี้เพราะว่าเมื่อเขาเจ็บบ่อยขึ้นฮะการลงสนามของเขาก็จะหายไปครับผมโดยเขาลงสนามไปแค่ ห้าสิบสอง เกมในลีกเท่านั้นครับผมนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดฮะฉะนั้นเขาต้องลงเล่นให้มากกว่านี้ฮะถ้าอยากจะได้ปลอกแขนกัปตันทีมปีศาจแดงต่อจากบรูโน่ แฟร์นันเดสฮะและนี่ก็คือ หก คนฮะแคนดิเดต หก คนนี้ฮะใครเหมาะสมที่จะเป็นกัปตันทีมปีศาจแดงคนต่อไปต่อจากบรูโน่ แฟร์นันเดสเพื่อนๆก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ฮะว่าอยากได้ใครเป็นฮะหรือเพื่อนๆมีนักเตะคนไหนที่นอกเหนือจากหกแคนดิเดตนี้ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับผมใต้คลิปนี้เลยวันนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยเจอกันใหม่คลิปต่อไปฮะขอบคุณทุกการติดตามล่วงหน้าวันนี้สวัสดีครับ